นะครับที่ สนับสนุนแล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดมานะครับแล้วก็คอยตาม ให้กำลังใจทุกๆที่เลยขอบคุณมากแล้วก็ดีใจจริงๆที่ได้เจอทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้พี่ๆน้องๆที่นี่ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆรวมทั้งพี่ๆพิธีกรทุกคนด้วยก็
ครับ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับมีความสุขมากๆตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปครับขอบคุณมากครับ
ครับน้องตีนะครับอืม
ค่ะสำหรับกรีนนะคะก็ต้องต้องบอกว่าขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่ติดตามผลงานแล้วก็คอยมาเชียร์เป็นกำลังใจให้กับกรีนแม้แต่พี่ตีหรือว่าคนอื่นๆ
น้องกรีน
เอ็น ไอ เอ เอฟ นะคะตั้งแต่ ออกมาจากบ้านจนจนปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลาร่วมปีปีหนึ่งอย่างพี่พี่ตีก็สองปี
สองปีกว่าอ่ะเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงไม่ว่าจะเป็นตีหรือทีหรือ หรือหรือกีนหรืออะไรก็ตามก็ เอเอฟเหมือนกันนะครับ
อืม
ค่ะ
เออ
แล้ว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 
แค่นี้แหละ
ตีฮะแล้วแล้วปั๊มล่ะปั๊มอ่ะ
อ่ะอันนี้ถามไม่ไม่ไม่ทราบครับไม่ทราบ
ค่ะค่ะรวมหมดเลยค่ะรวม
อ่า
เรา
หมดเลย
ประมาณนั้นรวมหมดรวมหมด
เอารวมปั๊มด้วยนะเห็นมีปั๊มไม่รู้คนไหนชื่อปั๊มนะฮะ
เอออ่ะต่อต่อ
อืม ต่อต่อ
ต่อต่อต่อ
อวยพรต่อให้กิน
ค่ะ ไปไม่เป็นเลยค่ะก็ต้อง ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะแล้วก็คิดว่าปีใหม่นี้ปีเสือก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เหมือนเป็นปีแห่งความเขาเรียกว่าโชคดีความมั่นคงความเขาเรียกว่าอะไรความเจริญใช่ไหมคะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็คิดสิ่งดีๆอะไรสิ่งที่มันเก่าๆแย่ๆอะไรก็ทิ้งไปนะคะแล้วก็รับสิ่งใหม่ๆมาปีหน้าเจอกันนะคะยังไงขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ขอบคุณครับมีความสุขมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณตีและกรีนเอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟครับโอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
้ โอ้น่ารักมากเลย